สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางไกลครับ FC เกาหลีครับผมเร็วๆนี้ครับ พบกับนุ๊ก ธนดลเต็มโชว์เต็มวงแน่นอนที่ประเทศเกาหลีครับผมโหดีใจมากๆที่ได้รู้ว่าตัวนุกเองรวมถึงตัววงนุกรวมทั้งวงเลยที่ได้ไปทำการแสดงที่เกาหลีนะครับนี่คือครั้งแรกของนุกที่ได้ไปเป็นนักร้องเต็มตัวในประเทศเกาหลีนะครับ ผมก็เต็มใจเป็นเกียรติทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทแอดท็อปด้วยนะครับผมนะครับที่เรื่องเขาเรียกว่าเรื่องวีซ่าเคลียร์เรื่องวีซ่าให้กับนุกแล้วก็รวมถึงวงนุกด้วยทั้งวงเลยนะครับ ผมก็ดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลยนะมีหลายศิลปินด้วยนะ เดี๋ยวโปรโมทให้ด้วยมีพี่แจ๊ดพี่ก้องแล้วก็นุกนะครับ ทั้ง 3 วงก็คือเต็มวงทุกๆวงเลยนะครับ 3 วงเจอกันกับพวกเราได้เลยครับ เจอกันครับผม